เพื่อนๆนิยามความฉลาดเอาไว้ยังไงครับ สำหรับบางคนอาจนิยามคนที่ฉลาดว่าต้องเก่งในการทำความเข้าใจบทสนทนา ทำงานมีประสิทธิภาพ อ่านใจคนออก ชักจูงคนเป็น ประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าได้ เยือกเย็นและตัดสินใจได้ดี หากใครมีทักษะเหล่านี้ย่อมประสบความสำเร็จในการทำงานและการทำธุรกิจ โดยไม่จำเป็นต้องมีครบทุกทักษะที่กล่าวมาทั้งหมด ก็เรียกว่าเป็นคนฉลาดได้แล้ว แต่มีอยู่อาชีพหนึ่งครับที่มีทักษะเหล่านี้ครบ อาชีพที่ว่านั้นคืออาชีพสายลับ องค์กรสายลับที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกก็ตัวอย่างเช่น สำนักข่าวกรองกลางของสหรัฐอเมริกา หรือ ซี ไอ เอ หน่วยข่าวกรองสายลับของอังกฤษ หรือ เอ็ม ไอ ซิกซ์ หรือหน่วยข่าวกรองต่างประเทศของรัสเซีย หรือ เอส วี อาร์ หน้าที่ของสายลับในองค์กรเหล่านี้คือการรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูล จนได้ออกมาเป็นข่าวกรอง พวกเขาต้องผ่านการทดสอบสุดโหด จนเรียกได้ว่าอาชีพสายลับ ถ้าไม่ฉลาดก็เป็นไม่ได้ ในบรรดาคนทำงานก็มีบางคนที่ทุ่มเทและตั้งใจกับงาน แต่กลับสร้างผลงานที่ดีออกมาไม่ได้ เป็นเพราะพวกเขาทำสิ่งที่ไม่ช่วยนำไปสู่ผลลัพธ์ มัวแต่ลงแรงไปกับเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์ และไม่รู้วิธีทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แต่หากทำตามแนวคิดการทำงานของสายลับ ไม่ว่าใครก็สามารถสร้างผลงานที่ดีออกมาได้ครับ ไอติมอ่าน อี พี นี้จะมาแนะนำหนังสือทักษะอันตรายของสายลับที่จะทำให้คุณฉลาดขึ้น เขียนโดยอุเอดะ อัตสึโมริ ผู้ที่เคยเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลของหน่วยงานรัฐ ครูฝึกประจำกองกำลังป้องกันตัวเองภาคพื้นดินญี่ปุ่น และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสถานทูต ที่ปัจจุบันผันตัวเองมาทำธุรกิจและประสบความสำเร็จ เพราะเขานำทักษะของสายลับที่เคยศึกษามาประยุกต์ใช้ หนังสือเล่มนี้พูดถึง ห้า ทักษะของสายลับที่ทุกคนสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการทำงานของตัวเองได้ โดยทั้ง ห้า ทักษะนั้นได้แก่ หนึ่ง ทักษะการรวบรวมข้อมูล สอง ทักษะการชักใยคน สาม ทักษะการจำและดึงข้อมูลออกมาใช้ สี่ ทักษะการวิเคราะห์ข้อมูล และ ห้า ทักษะที่ช่วยให้คิดและลงมือทำได้อย่างยืดหยุ่น ผมสรุปทั้ง ห้า ทักษะมาให้เพื่อนๆได้ฟัง เรามาเริ่มที่ทักษะแรกกันเลยครับ ทักษะของสายลับทักษะที่หนึ่ง ทักษะการรวบรวมข้อมูล ทุกวันนี้มีข้อมูลมากมายมหาศาล เราสามารถค้นหาข้อมูลต่างๆได้บนอินเทอร์เน็ต แต่ข้อมูลที่รวบรวมมาได้อาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่มีประโยชน์ทั้งหมด บางครั้งอาจได้ข้อมูลที่เป็นข่าวลือ มีการบิดเบือน ทำให้สับสนในการวิเคราะห์ คนในแวดวงข่าวกรองจึงมีเทคนิคในการคัดเอาเฉพาะข้อมูลที่สำคัญจริงๆ ออกมาจากข้อมูลปริมาณมหาศาล เทคนิคนั้นเรียกว่า เฮด เอช อี เอ ดี ที่ย่อมาจาก High Efficient Analytic Decision Making เทคนิคนี้นำไปใช้ตามขั้นตอนดังนี้ครับ หนึ่ง ตั้งคำถาม สอง กำหนดขอบเขตหรือตีกรอบให้กับคำถามนั้นเพื่อให้มีความชัดเจน สาม รวบรวมข้อมูลที่อยู่ในกรอบนั้นและทำให้คำถามที่ตั้งได้รับคำตอบ ตัวอย่างการใช้เทคนิค เฮด เช่น สมมุติว่าคุณกำลังจะหาซื้อบ้าน ถ้าคุณตระเวนไปดูบ้านตัวอย่างโดยไม่มีการเตรียมการใดๆ คุณคงไม่ได้ข้อมูลสำหรับนำมาตัดสินใจเพื่อทำการซื้อบ้าน ทางที่ดีคุณควรตั้งคำถามกับตัวเองเรื่องบ้านก่อน เช่น มีบ้านเดี่ยวมือหนึ่งที่ห่างจากที่ทำงานหนึ่งกิโลเมตรหรือไม่ จากนั้นตีกรอบเรื่องบ้านให้แคบลง เช่น กำหนดทำเล ช่วงราคาที่ซื้อไหว พื้นที่ใช้สอยของบ้าน และสิ่งอำนวยความสะดวก สุดท้ายสิ่งที่คุณต้องทำคือการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับบ้านที่ตรงตามกรอบที่กำหนดไว้ เมื่อทำเช่นนี้คุณก็ไม่ต้องเสียเวลาไปกับข้อมูลที่ไม่จำเป็น แถมยังวิเคราะห์และตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย ข้อมูลที่รวบรวมมาได้ไม่ใช่จู่ๆจะเอาไปใช้ได้เลย การจัดการข้อมูลก็เหมือนกับการปรุงปลาปักกระเป้าที่ต้องแยกส่วนที่มีพิษออกมาซะก่อน พอแยกส่วนที่กินได้ออกมาแล้ว ก็ดูต่อว่าแต่ละส่วนจะนำไปปรุงเป็นเมนูอะไร ส่วนไหนที่ยังไม่ได้ใช้ก็เอาไปเก็บรักษาไว้ก่อน การจัดการข้อมูลก็เหมือนกับการเตรียมวัตถุดิบสำหรับปรุงอาหาร โดยขั้นตอนการจัดการข้อมูลแบ่งได้เป็นสี่ขั้นตอนใหญ่ๆครับ ได้แก่ หนึ่ง การคัดเลือก สอง การจำแนก สาม การประเมิน และ สี่ การเก็บรักษา การคัดเลือกคือการแยกข้อมูลส่วนที่ไม่สำคัญหรือไม่มีประโยชน์ออกไป การจำแนกคือการแยกข้อมูลออกเป็นหมวดหมู่ เพื่อให้สะดวกต่อการนำไปวิเคราะห์ต่อ โดยปกติจะจำแนกเป็นข้อมูลที่นำไปใช้ได้เลย ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ข้อมูลที่ถูกต้อง และข้อมูลที่ยังไม่แน่ใจในความถูกต้อง การประเมินคือการตรวจสอบว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์หรือไม่ โดยพิจารณาจากความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลและความถูกต้องของข้อมูล ขั้นตอนนี้อาจเรียกได้ว่าเป็นการตัดเกรด โดยความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลแบ่งได้หกเกรด คือ เกรด A เชื่อถือได้ เกรด B เชื่อถือได้เป็นบางส่วน เกรด C เชื่อถือได้ระดับหนึ่ง เกรด D เชื่อถือไม่ได้เป็นส่วนใหญ่ เกรด E เชื่อถือไม่ได้ และเกรด F ไม่สามารถตัดสินได้ ส่วนความถูกต้องของข้อมูลแบ่งได้หกระดับครับ คือ ระดับหนึ่ง ตรวจสอบได้ว่าถูกต้อง ระดับสอง เป็นไปได้ว่าถูกต้อง ระดับสาม อาจจะถูกต้อง ระดับสี่ น่าสงสัยในความถูกต้อง ระดับห้า ไม่น่าจะถูกต้อง และระดับหก ไม่สามารถตัดสินได้ โดยข้อมูลที่ควรค่าแก่การนำมาใช้งาน คือข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถืออยู่ที่เกรด A ถึง C และมีความถูกต้องอยู่ในระดับ หนึ่งถึงสาม แต่สำหรับคนทั่วไปสามารถจัดกลุ่มข้อมูลได้ง่ายๆครับ โดยแบ่งออกเป็นสามสี คือ สีเขียว มีความน่าเชื่อถือสูง สีเหลือง ต้องระวังเมื่อนำไปใช้ และสีแดง ไม่น่าเชื่อถือ เมื่อจัดกลุ่มข้อมูลออกมาสำหรับนำไปใช้งานแล้ว แต่อาจมีบางส่วนที่ยังไม่ได้ใช้ ขั้นตอนสุดท้ายของการจัดการกับข้อมูลคือการเก็บรักษา ที่หมายถึงการเก็บข้อมูลที่จำแนกแล้วตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ นอกจากนี้ต้องกำหนดระยะเวลาที่จะเก็บข้อมูลเอาไว้ ว่าจะเก็บไว้ตลอดไปหรือทำลายทิ้งเมื่อผ่านไประยะหนึ่ง ในอินเทอร์เน็ตเต็มไปด้วยข้อมูลเท็จที่ไม่รู้แหล่งที่มา บางข้อมูลเป็นข่าวปลอมหรือ fake news ที่เป็นข้อมูลที่ไม่จริง ซึ่งปล่อยออกมาเพื่อสร้างความสับสนแก่สังคม หรือเพื่อหาผลประโยชน์บางอย่าง fake news ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งมามี เพียงแต่เห็นได้มากขึ้นเมื่ออินเทอร์เน็ตเข้าถึงคนมากขึ้น คำที่กลายเป็นที่รู้จักพร้อมกับคำว่า fake news คือ fact checking ที่แปลว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริงของข่าว ในการ fact checking สามารถทำได้โดยพิจารณาว่าแหล่งที่มาหรือผู้ให้ข้อมูลมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ อยู่ในสถานะที่จะรู้ข้อมูลนั้นจริงหรือเปล่า และถึงแม้จะเป็นข้อมูลที่มาจากคนมีชื่อเสียง หรือคนที่อ้างว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนั้น ก็ต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่าเขามีเจตนาแอบแฝงหรือไม่ สืบประวัติว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญสาขาไหน มีแนวคิดยังไง และมีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับใคร อีกอย่างคือต้องระบุช่วงเวลาที่เกิดขึ้นให้ได้ ช่วงเวลาที่เกิดกับช่วงเวลาที่ได้รับข้อมูลเป็นคนละเรื่องกัน หลายครั้งจะพบว่าข้อมูลที่เราคิดว่าใหม่ จริงๆแล้วเป็นข้อมูลเก่าที่ถูกเอามาเล่าใหม่ หากระบุช่วงเวลาที่เกิดขึ้นได้ เราจะสามารถนำไปเปรียบเทียบกับข้อมูลที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกัน เพื่อดูว่ามีจุดที่ขัดแย้งกันหรือไม่ ถ้าพบจุดที่ย้อนแย้ง ให้สงสัยในความถูกต้องของข้อมูลนั้นไว้ก่อน ในทางกลับกัน หากเปรียบเทียบแล้วข้อมูลสอดคล้องกัน ก็เป็นไปได้ว่าข้อมูลนั้นจะเป็นข้อมูลจริง แต่ก็ต้องระวังเอาไว้ด้วย เพราะบางครั้งหลายๆข้อมูลก็มาจากแหล่งเดียวกัน จึงไม่ใช่ว่าจะเชื่อถือได้เสมอไป ทักษะของสายลับทักษะที่สอง ทักษะการชักใยคน ต่อให้มีเทคโนโลยีอย่างดาวเทียมสอดแนม หรือการดักฟังทางโทรศัพท์ ข้อมูลที่ได้ก็ยังไม่สู้ข้อมูลที่ล้วงมาได้จากคนวงใน สายลับต้องมีทักษะในการสื่อสารเพื่อล้วงข้อมูลจากคนอื่น และการสื่อสารจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อต่างฝ่ายต่างมีความไว้ใจซึ่งกันและกัน พูดง่ายๆก็คือ ถ้าอยากเป็นมืออาชีพด้านการสื่อสาร อันดับแรกต้องได้รับความไว้วางใจจากคนอื่นซะก่อน สายลับมีเทคนิคหนึ่งที่ใช้สำหรับเข้าหาคน เทคนิคนั้นเรียกว่าเทคนิคการสนทนาแบบนาฬิกาทราย ที่เริ่มจากการพูดคุยเรื่องสัพเพเหระทั่วไป จากนั้นจึงค่อยๆเข้าเรื่องที่เราต้องการล้วงข้อมูล แล้ววกกลับมาคุยเรื่องสัพเพเหระอีกครั้ง ตัวอย่างเช่น ในตอนแรกคุณอาจจะถามเรื่องลูกของอีกฝ่ายก่อน จากนั้นค่อยเปลี่ยนมาคุยเรื่องงานของเขา หรือเรื่องที่คุณอยากล้วงข้อมูล แล้วเปลี่ยนกลับมาคุยเรื่องทั่วไปอย่างเรื่องวันหยุดหรืออาหารที่ชอบแทน คนเรามักจะจำเรื่องที่พูดตอนแรก และตอนที่จบบทสนทนาได้ แต่กลับจำท่อนกลางของการสนทนาไม่ค่อยได้ สายลับจึงนำเทคนิคการสนทนานี้มาใช้ประโยชน์ในการล้วงข้อมูล สายลับที่ล้วงข้อมูลเก่งไม่ใช่คนที่พูดเก่งแต่เป็นผู้ฟังที่ดีต่างหาก คนส่วนใหญ่มักอยากเล่าเรื่องราวของตัวเองมากกว่าอยากฟังเรื่องราวของคนอื่นสายลับจึงถือคติเป็นผู้ฟังที่ดีจึงมีคนแห่เข้ามารายล้อมจนทำให้ได้ข้อมูลสำคัญมาแบบไม่ต้องขวนขวายแต่การเป็นผู้ฟังที่ดีก็เป็นเรื่องยากสายลับจึงนำเทคนิค แอล โอ วี อี มาใช้เพื่อให้ฟังได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเทคนิค แอล โอ วี อี ประกอบไปด้วย L Listen การฟัง O Observe การสังเกต V Vocalize การส่งเสียง และ E Empathize การแสดงความเข้าอกเข้าใจ การใช้เทคนิค แอล โอ วี อี อันดับแรกให้เริ่มจากการตั้งใจฟังและสบตาอีกฝ่ายในระดับที่เหมาะสมไม่บ่อยเกินไปและไม่น้อยเกินไปโดยระหว่างที่ฟังก็ให้สังเกตสีหน้าและอากัปกิริยาของอีกฝ่ายไปด้วยสุดท้ายให้พูดทวนสิ่งที่อีกฝ่ายพูดนี่คือเทคนิคในการฟังแบบสายลับครับ สายลับเก่งในเรื่องของการสร้างมิตรภาพยิ่งมีโอกาสได้เจอกันบ่อยยิ่งมีปฏิสัมพันธ์กันนานยิ่งใกล้ชิดกันเท่าไหร่มนุษย์ก็จะยิ่งชอบและมีความรู้สึกดีๆให้กันมากขึ้นเท่านั้นแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่คนเราจะสนิทกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องตั้งเป้าว่าจะสนิทกับอีกฝ่ายให้ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแต่ควรตั้งเป้าว่าจะให้มีการนัดเจอครั้งต่อไปให้ได้คุณต้องสร้างความประทับใจและทำให้อีกฝ่ายอยากเจอคุณอีกครั้งในการเจอกันครั้งแรกคุณอาจไม่มีเรื่องที่จะคุยกับอีกฝ่ายหรืออาจจะคุยกันได้ไม่ต่อเนื่องแต่ก็ไม่ต้องกังวลไปครับเพียงแค่แสดงท่าทีตอบรับอย่างการพยักหน้าและการสบตาตอนที่อีกฝ่ายพูดก็จะช่วยชดเชยบทสนทนาที่ติดขัดและสร้างบรรยากาศให้ดีขึ้นได้ ท่าทีของคู่สนทนาก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับเพราะมันบ่งบอกให้คุณรู้ได้ว่าเขากำลังรู้สึกยังไงตอนที่คุยกับคุณอยู่สัญญาณที่แสดงว่าอีกฝ่ายรู้สึกดีก็เช่นดูผ่อนคลายหันหน้ามาทางคุณปลายเท้าชี้มาทางคุณโน้มตัวมาหาคุณเล็กน้อยทำไม้ทำมือตอนที่พูดสบตาคุณอยู่เสมอพยักหน้าเห็นด้วยหัวเราะจับมือกระชับแต่ไม่บีบแรงเกินไป ในทางกลับกันสัญญาณที่แสดงว่าอีกฝ่ายรู้สึกไม่ดีก็เช่นดูกระวนกระวายพูดอ้ำอึ้งเงียบไปเป็นพักๆหรือสายตาเหม่อลอยและสัญญาณของความเป็นศัตรูจะแสดงออกมาเช่นจ้องเขม็งนานเกินหนึ่งวินาทีขึ้นไปมองตั้งแต่หัวจรดเท้าเหลือบมองหรือมองเฉียงๆโดยไม่ขยับศีรษะยืนกางขาแล้วเอามือเท้าเอวกำมือแน่นหรือหายใจฟืดฟาดเป็นต้น ในการทำงานคุณต้องให้ความสำคัญกับการแสดงท่าทีของตัวเองและหมั่นสังเกตท่าทีของคนอื่นเพราะการแสดงท่าทีออกมาดีจะทำให้อีกฝ่ายคิดว่าอยากเจอคุณอีกครั้งและการสังเกตและแสดงท่าทีไม่ได้มีประโยชน์แค่ในแง่ของการสร้างความสัมพันธ์แต่ยังช่วยในการตัดความสัมพันธ์ได้อีกด้วยเช่นถ้าอยากไล่คนที่คุณรู้สึกไม่ชอบหน้าไปให้พ้นก็ให้มองอีกฝ่ายตั้งแต่หัวจรดเท้าหรือถ้าใครส่งสัญญาณเป็นศัตรูมาก็มองให้ออกแล้วรีบตัดความสัมพันธ์โดยเร็ว ในวงการสายลับมีคำศัพท์ที่เรียกว่า mice M I C E ซึ่งแปลว่าหนู ที่ใช้เรียกคนในที่พยายามสืบข้อมูลในองค์กรแบบน่าสงสัย คนในที่กลายเป็นหนูถูกใช้เป็นเครื่องมือและถูกชักใยให้ยอมร่วมมือ ซึ่งสิ่งที่มีอำนาจเปลี่ยนคนในให้กลายเป็นหนูมีอยู่สี่อย่างคือ M I C E โดยแต่ละตัวอักษรย่อมาจาก M Money เงิน I Ideology ความเชื่อหรืออุดมการณ์ C Compromise จุดอ่อน Coercion การข่มขู่ และ E Ego อัตตา หนึ่ง เงิน ตัวอย่างเช่น Aldrich Ames เจ้าหน้าที่หน่วย ซี ไอ เอ ที่แปรพักตร์มาเป็นสายลับให้กับ เค จี บี เพราะเห็นแก่เงิน สอง ความเชื่อหรืออุดมการณ์ ตัวอย่างเช่น คิม ฟิลบี้ สายลับของอังกฤษสมัยสงครามเย็นที่ยอมเป็นสายลับให้โซเวียต เพราะฝักใฝ่คอมมิวนิสต์ สาม จุดอ่อนและการข่มขู่ ตัวอย่างเช่น คนที่ถูกผู้หญิงล่อลวงด้วยเสน่ห์จนต้องยอมถูกชักใยเพราะกลัวถูกแฉว่าเป็นคนบ้าผู้หญิง สี่ อัตตา ส่วนใหญ่เป็นคนที่ไม่ค่อยเติบโตในองค์กร เมื่อได้รับคำชมจากฝ่ายศัตรูว่าเป็นคนมีความสามารถ ก็หลงมั่นใจในตัวเองและกลายไปเป็นสายลับให้กับฝ่ายศัตรู องค์ประกอบทั้งสี่อย่างของไมซ์อาจถูกคู่แข่งทางธุรกิจนำมาใช้กับพนักงานของเรา เพื่อบังคับให้เปิดเผยความลับของบริษัท ผู้เขียนบอกว่าความลับของบริษัทที่หลุดออกไป ส่วนใหญ่หลุดมาจากคนในเป็นคนปล่อยข้อมูล มากกว่าโดนคนนอกมาขโมยข้อมูล ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทต้องนำหลักการไมซ์มาพิจารณาตรวจสอบว่ามีพนักงานของตัวเองคนไหนที่ถูกบริษัทคู่แข่งกุมจุดอ่อนเอาไว้หรือไม่ ทักษะของสายลับทักษะที่สาม ทักษะการจำและดึงข้อมูลออกมาใช้ แม้ทุกวันนี้เราจะจดบันทึกการลืมเก็บไว้ในสมาร์ทโฟนได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการจำจะไม่จำเป็นอีกต่อไป การจำทำให้เราคิดและสนทนาได้อย่างลื่นไหล ทักษะในการเรียกความจำที่เป็นประโยชน์ออกมาใช้ได้ทันท่วงที จะสร้างความแตกต่างอย่างยิ่งใหญ่ แก่การทำงานและธุรกิจของคุณได้ สายลับจำเป็นต้องมีเทคนิคการจำติดตัวเอาไว้ เพราะตอนออกปฏิบัติภารกิจหากถูกค้นตัวหรือค้นในมือถือ แล้วเจอโน้ตที่จดเอาไว้ก็อาจเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นได้ มาดูกันครับว่าในหนังสือได้บอกเทคนิคการจำแบบไหนบ้าง เทคนิคการจำสามแบบที่ เค จี บี ใช้ได้แก่ หนึ่ง สร้างความเชื่อมโยง สอง จินตนาการให้เป็นภาพ สาม ใส่อารมณ์ การจำแบบสร้างความเชื่อมโยง คือการนำสิ่งที่เราต้องการจะจำไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว แบบนี้จะทำให้จำและเรียกออกมาใช้ได้ง่ายขึ้น ผู้เขียนยกตัวอย่างของตัวเองที่นำวิธีนี้ไปใช้ว่า สมัยเรียนเขาจำคำว่า lamentable ที่แปลว่าน่าเศร้าใจ โดยการเอาคำนี้ไปเชื่อมโยงกับราเมง เพราะออกเสียงคล้ายกัน และนึกภาพตัวเองที่ใส่เกลือและพริกไทยลงไปในราเมงเยอะจนกินไม่ได้ เลยรู้สึกน่าเศร้าใจ การจินตนาการข้อมูลให้เป็นภาพ คือการเปลี่ยนข้อมูลในสมองให้อยู่ในรูปแบบของภาพแล้วจำแทน เพราะมนุษย์มักจำรูปภาพได้ดีกว่าเนื้อหา ถ้าให้นึกดูว่าคุณซื้ออะไรมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตบ้าง หากให้บอกออกมาเป็นคำๆอาจจะนึกออกมาได้ยาก แต่ถ้าลองนึกภาพตอนที่คุณกำลังหยิบสินค้าลงตะกร้า ความจำจะผุดออกมาได้ง่ายกว่า หากฝึกจินตนาการข้อมูลให้เป็นภาพจนเป็นนิสัย ทักษะความจำของคุณจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวครับ การใส่อารมณ์คือการใส่อารมณ์ร่วมเข้าไปในข้อมูล เพื่อให้จำได้ดีขึ้น สมองมนุษย์จำสิ่งที่มาพร้อมกับอารมณ์ความรู้สึกที่รุนแรงได้แม่น เราเลยจำเรื่องที่สนุก ตื่นเต้น หรือสะเทือนใจได้ไม่ลืม คุณจึงควรพยายามใส่อารมณ์ลงไปในข้อมูลที่ต้องการจะจำด้วยครับ เทคนิคการจำชื่อและหน้าคน หากนึกชื่อนักแสดงไม่ออกก็คงไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้านึกชื่อเพื่อนร่วมงานไม่ออก คงไม่ใช่เรื่องดีแน่สำหรับคนทำงาน ผู้เขียนได้เทคนิคการจำชื่อและหน้าคนมาจากสมัยที่เรียนอยู่โรงเรียนเตรียม โดยเทคนิคนี้ให้มองหาจุดเด่นแล้วสร้างเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับจุดเด่นนั้นและชื่อของอีกฝ่ายเข้าด้วยกัน เช่น คุณได้พบกับคนคนหนึ่งที่มีรูปหน้ายาว จนชวนให้นึกถึงม้า ก็ให้คุณนึกภาพครูฝึกม้าแล้วจำพร้อมกับชื่อของอีกฝ่ายว่าคุณแบงค์ที่เป็นครูฝึกม้า หรือหากอีกฝ่ายมีชื่อคล้ายกับคนดัง ก็ให้คุณนึกภาพว่าอีกฝ่ายยืนคู่กับคนดังคนนั้น เช่น คุณเจอคนที่ชื่อเบิร์ด ก็ให้นึกภาพอีกฝ่ายยืนคู่กับพี่เบิร์ดธงชัย แบบนี้จะทำให้นึกชื่อของอีกฝ่ายได้ง่ายขึ้น เทคนิคของสายลับเทคนิคที่สี่ เทคนิคการวิเคราะห์ข้อมูล ข้อมูลที่รวบรวมมาได้ หากไม่มีการนำไปวิเคราะห์ ประมวลผล หรือตีความ ก็ถือว่าข้อมูลนั้นไม่มีความหมาย ผลลัพธ์ที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูล คือสิ่งที่ช่วยให้ตัดสินใจและลงมือทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในหนังสือได้แนะนำ framework พื้นฐานสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลได้แก่ สาม ซี framework ที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง ที่คนทำงานควรรู้จักเป็นอันดับแรก ซึ่ง สาม ซี นั้นประกอบไปด้วย Customer Competitor และ Company Customer คือตลาดและลูกค้า หมายถึงขนาดและการเติบโตของความต้องการในตลาด ความต้องการของลูกค้า กลุ่มผู้ซื้อคือใคร Competitor คือคู่แข่ง รู้จำนวนคู่แข่งและส่วนแบ่งการตลาดของแต่ละราย ศึกษากลยุทธ์ โครงสร้างองค์กร ทรัพยากร และความสามารถของคู่แข่ง Company คือบริษัทของตัวเอง รู้ทรัพยากรและความสามารถที่บริษัทตัวเองมีอยู่ รู้จุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง framework นี้ช่วยในการสร้างกลยุทธ์ที่จะทำให้ตัวเองหรือบริษัทประสบความสำเร็จ โดย สาม ซี จะวิเคราะห์ทั้งสภาพแวดล้อมภายนอก ซึ่งคือตลาด ลูกค้า และคู่แข่ง วิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายใน ซึ่งคือบริษัทตัวเอง framework นี้จะช่วยให้คุณเข้าใจสถานการณ์ของตลาด ความต้องการของลูกค้า รู้ว่าคู่แข่งมีบทบาทยังไงในตลาด และจะสนองความต้องการของลูกค้าได้ยังไง Framework ต่อมาคือ สี่ พี Framework สำหรับคิดแผนงานหรือวางแผนการขายสินค้าและบริการ โดย สี่ พี ประกอบไปด้วย Product Price Place และ Promotion Product คือสินค้าหรือบริการที่ต้องการขาย Price คือราคาว่าจะขายสินค้านั้นที่ราคาเท่าไหร่ Place คือการกระจายสินค้าว่าจะส่งมอบสินค้าให้ลูกค้ายังไง จะวางขายที่ไหน วิธีการขายเป็นยังไง Promotion คือการส่งเสริมการขายว่าจะสื่อสารจุดแข็งของสินค้าให้ลูกค้ารู้ได้ยังไง Framework สี่ พี ช่วยให้คุณสามารถวิเคราะห์ปัจจัยเหล่านี้ในสินค้าหรือบริการของบริษัทได้ง่ายขึ้น คุณจะรู้ว่าจุดแข็งของตัวเองอยู่ตรงไหน จึงสามารถนำมาช่วยตัดสินใจในการดำเนินงานและส่งเสริมการขายได้ครับ Framework สุดท้ายที่ผู้เขียนนำมาแนะนำคือ PEST โดยเป็น framework ที่ช่วยในการวิเคราะห์แนวโน้มและการเปลี่ยนแปลงของสังคม ทำให้คาดการณ์ได้ว่าจะมีผลกระทบต่อเรายังไงบ้าง โดย PEST ประกอบไปด้วย P Politics ปัจจัยทางการเมือง E Economy ปัจจัยทางเศรษฐกิจ S Society ปัจจัยทางสังคม และ T Technology ปัจจัยทางเทคโนโลยี เมื่อรู้ปัจจัยภายนอกที่ไม่อาจควบคุมได้ เราจะสามารถคิดหรือปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ได้ framework นี้จะช่วยให้คุณรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมและธุรกิจได้ครับ ทักษะของสายลับทักษะที่ห้า ทักษะที่ช่วยให้คิดและลงมือทำได้อย่างยืดหยุ่น สายลับต้องปฏิบัติภารกิจภายใต้สถานการณ์ที่กดดัน จึงต้องควบคุมตัวเองให้มีความสงบสุขุมอยู่เสมอ เพราะหากไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้อย่างเยือกเย็น ก็ไม่สามารถปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จลุล่วงได้ นี่เป็นสิ่งที่คนทำงานก็ควรเรียนรู้ไว้ด้วยเช่นกันครับ เพื่อให้ตัวเองรอดพ้นจากอันตราย สายลับต้องประเมินสถานการณ์และความเสี่ยงของแต่ละวันให้ถูกต้อง จากนั้นตัดสินใจว่าจะรับมือยังไง แล้วลงมือทำอย่างรวดเร็ว ผู้เขียนบอกว่าสมัยที่เขาไปประจำการอยู่ที่ประเทศบังกลาเทศ สถานการณ์ในตอนนั้นถือว่ายังไม่สงบ แต่เขาก็สามารถอยู่รอดปลอดภัยมาได้ตลอดระยะเวลา สาม ปี โดยที่ไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเลย นั่นเป็นเพราะว่าเขาสามารถหลบหลีกความเสี่ยงได้ ตั้งแต่ก่อนที่มันจะกลายเป็นสถานการณ์อันตรายนั่นเอง สิ่งนี้สามารถนำมาปรับใช้กับการทำงานได้ด้วยเช่นกันครับ ก่อนจะลงมือทำอะไรก็ตาม คนทำงานควรประเมินสถานการณ์ คำนึงถึงความเสี่ยงและเหตุไม่คาดฝันที่อาจเกิดขึ้น และวางแผนหลบหลีกเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อนๆคงเคยได้ยินคำว่าการจัดการภาวะวิกฤต หรือ crisis management คำนี้สามารถสื่อได้ถึงการจัดการสองประเภท คือ การจัดการกับเหตุร้าย และการจัดการกับความเสี่ยง การจัดการกับเหตุร้าย คือการสร้างมาตรการรับมือเมื่อวิกฤตเกิดขึ้นมาแล้ว ส่วนการบริหารความเสี่ยงจะเป็นการลดต้นเหตุของความเสี่ยงเพื่อไม่ให้เกิดเหตุร้ายหรือวิกฤตขึ้นตั้งแต่แรกสำหรับคนทำงานทั่วไปจึงควรให้ความสำคัญกับการบริหารความเสี่ยงผู้เขียนบอกว่าหากเลือกทักษะติดตัวได้เพียงแค่ทักษะเดียวทักษะนั้นจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากทักษะการประเมินสถานการณ์ซึ่งหมายถึงการระแวดระวังและใส่ใจกับสิ่งรอบข้างอยู่เสมอ สำหรับสายลับเมื่อต้องปฏิบัติภารกิจที่อันตรายพวกเขาจะต้องมีความตระหนักในความสามารถของตัวเองศักยภาพของศัตรูรวมถึงสภาพแวดล้อมรอบข้างเพื่อให้สามารถประเมินได้ว่าอีกฝ่ายจะเคลื่อนไหวในรูปแบบไหนและหากสัมผัสได้ว่ามีความเสี่ยงสูงเกินไปสายลับก็จะถอนตัวทักษะการประเมินสถานการณ์มีความสำคัญอย่างยิ่งเวลาที่สายลับต้องหลบหลีกภาวะวิกฤตคนทำงานเองก็เช่นกันต้องรู้จักประเมินว่าสถานการณ์ไหนควรจะถอนตัวเพราะหากถอนตัวผิดจังหวะก็อาจเกิดความเสียหายหนักขึ้นได้นอกจากต้องประเมินสถานการณ์เป็นแล้วสายลับต้องมองคนให้ออกเกณฑ์ในการตัดสินคนที่สำคัญที่สุดคือมีความซื่อสัตย์และจริงใจต่อให้เป้าหมายมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์หรืออยู่ในสถานะที่สำคัญแต่ถ้าพบว่าเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์หรือไม่จริงใจสายลับจะตัดความสัมพันธ์ด้วยทันทีในโลกของการทำงานก็ไม่ต่างกันหาก partner ทางธุรกิจหรือลูกค้าเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเกินความจำเป็นเพราะหากต้องกลุ้มใจกับปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นไม่ว่าใครก็ทำงานได้ไม่ราบรื่นแน่ๆครับ คนเรามีแนวโน้มจะประเมินสถานการณ์ด้วยอารมณ์ความรู้สึกเมื่อถูกอารมณ์ความรู้สึกครอบงำเราจะไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างสุขุมเยือกเย็นหรือมีเหตุผลได้พฤติกรรมนี้มีชื่อเรียกว่าอคติทางความคิดหรือ cognitive bias แม้บางครั้งอคติเหล่านี้อาจเป็นสัญชาตญาณที่ช่วยให้เรารอดพ้นจากความเสี่ยงได้แต่ก็อาจนำไปสู่ความล้มเหลวที่ไม่คาดคิดได้เช่นกันดังนั้นจึงต้องระวังเอาไว้ให้ดีตัวอย่างอคติที่มักพบเห็นก็เช่นเวลาที่เห็นขอทานแล้วสงสารจนให้เงินนั่นแสดงว่าคุณทำไปด้วยอคติทางอารมณ์หรือ emotional bias ถ้าเห็นสินค้าที่มีขนาดเล็กกลางใหญ่แล้วคุณเลือกซื้อขนาดกลางแสดงว่าคุณติดกับดักปรากฏการณ์ตัวล่อหรือ decoy effect ถ้าคุณปิดหูปิดตาต่อสิ่งที่ผิดปกติที่กำลังเกิดขึ้นนั่นเรียกว่าอคติเชื่อว่าปกติหรือ normalcy bias ถ้าใครให้ของขวัญหรือช่วยงานคุณเล็กๆน้อยๆแล้วคุณรู้สึกว่าต้องตอบแทนนั่นแสดงว่าคุณตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของบรรทัดฐานต่างตอบแทนหรือ norm of reciprocity หากคุณตระหนักถึงอคติต่างๆที่อาจส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิดของตัวเองคุณก็จะสามารถรักษาความสงบเยือกเย็นเอาไว้ได้ในแทบทุกสถานการณ์ คนทั่วไปก็น่าจะเคยมีสถานการณ์ที่โมโหหรือรู้สึกแย่จนควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แต่สายลับกลับสามารถเยือกเย็นได้แม้ในภาวะที่หมิ่นเหม่ต่อความตายสายลับทำยังไงถึงสามารถสงบสติอารมณ์ได้ขนาดนั้นนั่นเป็นเพราะว่าสายลับมาทำงานนี้ด้วยความรู้สึกที่รักชาติหรือทำเพื่ออุดมการณ์ของตัวเองพวกเขาจึงไม่หวั่นไหวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆและมีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความยากลำบากเรื่องนี้ใช้ได้กับคนทำงานด้วยเช่นกันถ้ามีวิสัยทัศน์และเป้าหมายให้ยึดมั่นคุณจะอดทนกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ดีกว่าเวลาที่ไม่รู้ว่าจะอดทนทำไปเพื่ออะไรหากคุณรู้สึกว่างเปล่าลองหาเป้าหมายในการทำงานให้กับตัวเองดูครับ ทั้งหมดนี้คือหลักของสายลับทั้งห้าข้อจากในหนังสือทักษะอันตรายของสายลับที่จะทำให้คุณฉลาดขึ้นเขียนด้วยอุเอดะ อัตสึโมริใครสนใจอยากรู้เนื้อหาเพิ่มเติมสามารถหามาอ่านกันได้ครับจัดพิมพ์ด้วยสำนักพิมพ์วีเลิร์นราคาสองร้อยสี่สิบบาทสำหรับ อี พี หน้า Aitim จะนำหนังสือเล่มไหนมาแนะนำให้เพื่อนๆฟังกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่รับฟังสวัสดีครับ